สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปตอนแรกก็คือกะจะไม่ทำแล้วแหละ ว่างนะคะ วันนี้ว่างอาจจะเห็นลิ้นเป็นสีส้มนั่นก็คือดิฉันมีชาเย็นอยู่ตรงนี้ สดชื่นสาวที่อ้วนแล้วก็ยังติดชาเย็นด้วยนะคะ ก็ไม่รู้จะทำไงจริงเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้เราจะมาสวอชสีลิปสติกจิ้มจุ่ม matte ของ Mickey Mouse จริงๆมัน Minnie Mouse นะคะ จากแบรนด์ U Star ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าน่าจะมีคน swatch ไปเยอะแล้ว แต่ว่าคอมเมนต์เข้ามาเรื่อยๆว่าแบบอยากจะให้แก้ว swatch ให้ดูนะคะ แก้วก็เลยมาทำก็ได้นะจ๊ะโอเค เดี๋ยวเรามา swatch ให้ดูกันนะคะ อันนี้ก็คือแกะออกมาแล้วนะคะ คือแพ็กเกจเขาน่ารักไงทุกคนก็เลยแบบว่าอยากดูแล้วดูอีกดูจากหลายๆคนเพื่อเป็นการตัดสินใจในการซื้อใช่ไหมตัวนี้นะคะ ราคาเขาไม่ได้แรงแล้วแพ็กเกจมันน่ารักเนื้อสีเขาเนี่ยหลังจากที่ได้ลองแล้วก็คือสีอะชัดเจนแล้วก็วันนั้นได้แต่งหน้าไปนะคะ ใครที่ได้ดูในคลิปนั้นไปแล้วก็คือแต่งเป็น how to ไปแล้วก็ใช้สีเบอร์ 01 จากจิ้มจุ่ม matte เนี่ยแหละ จากใช้ก็คือติดทนไปกินข้าวก็มีจางลงนิดหน่อยนะในความรู้สึกแก้วคือมันไม่ได้ติดทนขนาดแบบแกกินข้าวแล้วไม่หลุดกินอะไรแล้วไม่หลุดอะไรขนาดนั้น สีสวยจิ้มจุ่ม matte หลายตัวมันก็ทำออกมาคล้ายๆกันนะ คือเนื้อ texture เนื้อมันก็คล้ายๆกันก็คือ แต่มันก็จะมีบางแบรนด์ที่แบบตกร่องบางแบรนด์แห้งเกินไปแห้งอะไรเงี้ยคือทาไม่ได้เลยเพราะมันจะแบบแตกระแหงเป็นแบบลายทางอะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกแก้วคือเนื้อคล้ายๆกับตัวคิวเพรสนะแก้วรู้สึกว่าเนื้อคิวเพรสเขาไม่ได้แห้งเกินไปแล้วก็ไม่ได้แบบ matte จนเกินติดปากแล้วคุยแล้วมันรู้สึกปากแห้งๆอ่ะให้ปากมันยืดหยุ่นได้อยู่นะคะ ก็คือตัวเนี้ยก็คล้ายกันนะคะ อันนี้ก็ตีว่ารีวิวแล้วนะก็ประมาณนั้นในความรู้สึกของเนื้อต้องมีเติมบ้างแหละ แต่ว่าด้วยแพ็กเกจราคาเขาก็ไม่ได้สูงมากมาสวอตสีกันเลยดีกว่าว่ามีสีไหนน่ารักแล้วก็ถูกใจเพื่อนๆกันบ้าง ไม่แน่ใจเขาน่าจะมี10สีขึ้นไปนะคะแต่แก้วมีทั้งหมด8สีเท่านั้นนะที่จะมาสวอตให้เพื่อนๆ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะที่สวอตคือมันท่ายากมากๆเลยตอนนี้ขาดหายไป2สีก็ไม่แน่ใจน่าจะมีครบแต่แก้วหาไม่เจอหรือเปล่านะ อันนี้คือเบอร์1เบอร์2เบอร์4เบอร์5เบอร์6เบอร์7เบอร์8แล้วก็เบอร์10ขาดเบอร์9กับเบอร์3ไป
สีเบอร์10ยังไม่แห้งสนิทนะคะ น่าจะโดนเสื้อปาดไปก็เลยเลอะๆหน่อยๆนะเดี๋ยวแก้วจะทาสีเบอร์8แก้วรู้สึกว่าสวยดี
นี่ สีเบอร์8ให้ได้ดูกัน
เนี่ยคือแบบชอบ texture ที่มันแบบ พออย่างเงี้ยมันยังเมมได้อยู่บางทีบางแท่งบางอันอย่างเงี้ยบางทีพอเมมไปปุ๊บ ติดกันออกมาเลยเพราะว่ามัน matte เกินไปอันนี้คือยังแบบ กลืนๆกับปากอยู่ เห็นไหมคือแบบสีนางก็จะเป็นประมาณนี้ วันนี้เราก็มาสวอตสีลิปนะคะของ Minnie Mouse นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะสวอตไม่ได้ที่ปากเพราะแก้วรู้สึกว่าอาจจะแบบมีความขี้เกียจนิดนึงในความลบเข้าลบออกให้ดู ในแขนละกันนะแก้วรู้สึกว่ามันเนื้อเหมือนกันเลยนะคะก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างก็น่าจะไปเลือกสีที่ชอบกันละกันที่แบบแพ้ความน่ารักก็ไปจัดไปโดนกันได้ไม่แพงมากแต่ข้อเสียของหนังก็คืออาจจะหาซื้อยากช่วงนี้กระแสกำลังมามันก็จะขาดตลาดอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเห็นหลายคนบอกว่าหาซื้อไม่ได้เลยไปเซเว่นก็น้อยมากแต่แก้วรู้สึกว่าเมื่อเช้านี้แก้วเข้าเซเว่นมานะมีนะคะลิปสติกเพียบเลยนะแต่ว่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่แบบเนี้ยไม่ได้มีขายในเซเว่นนะคะมีขายที่อื่นๆอะออนไลน์ของเขาอะไรเงี้ยก็ลองไปค้นใน Google ดูเนาะว่าเขามีขายที่ไหนบ้างเขาก็จะบอกนั่นแหละหรือเปล่าทุกคนได้ประโยชน์หรือว่าไม่ได้อะไรยังไงก็ไม่รู้นะคะโอเค วันนี้ขอตัวลากันไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าดีกว่าก็มีอะไรพูดคุยกันได้เพิ่มเติมนะคะตามช่องทางต่างๆหรือว่าคอมเมนต์ใต้นี้เลยก็ได้นะจ้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย